สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาแจนข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ คนบางคนชื่อตุ้ม คำว่าตุ้มน่าจะเป็นอะไรที่ถ่วงให้หนักแน่น แต่คนบางคนที่ชื่อตุ้ม ควรจะเปลี่ยนเป็นชื่อเต่าเพราะมีแต่เต่าเท่านั้นค่ะที่หดหัวอยู่ในกระดอง
คนที่จะให้พี่สาบานได้คือใครคือหวานใจจริงไหม จริงไหม เพราะพี่บอกว่าหวานใจพูดให้กับพี่ฟัง แล้ว ถ้าหวานใจบอกว่าหนูไม่ได้พูดกับพี่อย่างนี้ แล้วหวานใจบอกว่า พี่สาบานได้ไหมนั่นแหละพี่จะสาบานเพราะคนที่จะบอกให้พี่สาบานได้คือคนที่พี่พาดพิงถึงก็คือหวานใจ เพราะพี่ไม่ได้ยินมาจากหวานใจจริงไหม แต่คนอื่นที่มาพาดพิงถึงพี่แล้วมาบอกว่า ให้พี่สาบานพี่สาบานเรื่องอะไรในเมื่อหวานใจคนที่เขาพูดกับพี่เนี่ยเขาไม่ได้บอกให้พี่สาบานอ่ะ แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาพูดอ่ะ แล้วพี่จะไปสาบานเพื่อ
เดี๋ยวดิฉันขอขั้นตรงนี้นิดนึงนะคะ หนูนาบอกว่าคนที่มีสิทธิ์จะท้าให้เธอสาบานมีคนเดียวคือหวานใจเพราะหวานใจมาพูดกับหนูนา แต่ดิฉันคิดว่าหนูนาเข้าใจผิดค่ะและหนูนากำลังกลัวที่จะสาบาน เพราะว่า เดชาแนลมีสิทธิ์ที่จะท้าให้หนูนาสาบานเหมือนกัน หรือ เอฟ ซี ของหนูนาหรือใครๆก็ตามทีที่ได้ยินหนูนาพูด ว่าหวานใจไปพูดว่าเดชาแนลมาพูดอย่างนี้ จากปากคำของสาวิตรีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะท้า ให้หนูนาพูดว่า เอาไปสาบานว่าได้ยินมาจาก หวานใจอย่างนี้จริงๆทุกคนมีสิทธิ์ค่ะ โดยหวานใจบอกว่าเดชาแนลมาพาดพิงเธอ เฮ้ยหนูนาคนที่เริ่มพูดจนเกิดดราม่า คนที่ปากหมาจนเกิดดราม่าคือหนูนานะ สิบจียังพูดอ้อมอ้อมแอมแอม ไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรใคร แต่หนูนาออกมาป่างป่าง ออกมาเล่าว่าหวานใจมาเล่าให้ฟัง ว่า ได้ยินมาจากเดชาแนลเพราะฉะนั้นคุณพาดพิงเขาก่อนคุณเอ่ยชื่อเขาก่อน แล้ววันนี้มาตอแหลบอกว่าโดนพาดพิง ตัวคุณเนี่ยเที่ยวด่าคนนู้นด่าคนนี้บูลลี่คนนั้นบูลลี่คนนี้แต่เวลาตัวเองโดนเองสึกใจจิ๋มมดรับไม่ได้กระจอกว่ะ เป็นยูทูบเบอร์มาตั้งนาน ไปหลายวงการอยู่วงการไหนก็อยู่ได้ไม่นานเพราะอะไร เพราะใจกระจอกสัตว์ คุณไม่กล้าท้าสาบานกับเดชาแนล แต่บอกก็จะต้องหวานใจเท่านั้นคุณถึงจะท้าสาบานเพราะคุณรู้ดีว่าคุณกับหวานใจก็พวกกระจอกสัตว์ไม่มีทางออกมาท้าสาบานกันหรอก หวานใจชื่อตุ้มน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเต่าได้แล้วนะคะหดหัวอยู่แต่ในกระดองออกมาสร้างเรื่องจากความลาวดของตัวเอง ที่ออกมาพูด ว่าสาวิตรีพูดอย่างนั้นเดชะนั่นพูดอย่างนี้ได้ พอมาตอนนี้เกิดเรื่องนะคนมองว่าโอ้โหทำไมสาวิตรีเลวขนาดนี้ทำกับพี่ตุ้มได้อย่างไร อีตุ้มหดหัวแล้วอีเต่าหดหัว
เหมือนเรื่องที่มันเกิดเนี่ยเหมือนเรื่องที่มันเกิดอยู่ปัจจุบันเนี่ย บางคนบางช่องก็อยากให้ออกมาให้น้องมันออกมาพูด บางคนบางช่องเนี่ยอยากให้น้องมันออกมาพูดว่ายืนยันว่าระหว่างสามคนที่พูดกันเนี่ยที่มีประเด็นเนี่ยใครกันแน่ที่พูดโกหก เหมือนประเด็นวันเนี้ยประเด็นปัจจุบันเนี่ย หลายคนอยากให้น้องหวานใจออกมาพูดว่าใครกันแน่ที่อ่ะระหว่างหนูนาและสองคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยใครเป็นคนพูดปดใครเป็นคนพูดโกหก หนึ่งในนั้นถ้าน้องมันออกมาพูดหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นพี่หนูนาอาจจะเป็นน้องนิวอาจจะเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่เจ็บปวดมากที่สุด เขาก็เลยเลือกที่จะไม่พูด ถ้าเขาพูดขึ้นมา ถ้าเขาพูดขึ้นมา ก็คิดเอาก็แล้วกัน พี่หนูนาบอกไม่ไม่ขึ้นมาพูดก็ดีแล้วแล้วไม่ใช่แต่พี่หนูนานะ ที่บอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ขึ้นมาพูดก็โอเคแล้วเดี๋ยวมันก็เงียบ สามคนที่พูดเหมือนกัน สามคนที่เขาพูดเหมือนกัน ว่าไม่ต้องขึ้นมาพูดหรอก น่ารุดอีกแล้วคุณกระจาย เออก็ลืมไปไม่มีอะไรหรอกถือว่าลืมไปซะ <laughs> โอ้โหนะ เพราะมันจะเป็นผลดีกับทุกคน อืม ยอมจับอ่าเพื่อคนอืมนั่นแหละมันจะเป็นผลดีกับทุกคนไม่ขึ้นมาพูดอ่ะ มันจะไม่ต้องกระทบกระเทือนใครคนใดคนหนึ่ง ถามว่าพี่หนูนารับได้ไหมถ้าเกิดบอกว่าพี่หนูนาโกหกพี่หนูนาตอแหล อืมในสิ่งที่พี่พูดหนูไม่ได้พูดนี่ถามว่าพี่หนูนารับได้ไหมรับได้ รับได้นะ รับได้เพราะอะไร พี่หนูนาก็ยังจะพูดอยู่คำเดิมนั่นแหละ เธอพูด <laughs> แล้วนางพูด แล้วนางได้พูดให้เราฟัง แล้วเราทำไมจะรับไม่ได้
ฟังรวมแล้วก็คือว่า ทั้งเต่าหดหัว นางตุ้มเนี่ยนะคะ นางหนูนาแล้วก็นายสิบจี รวมหัวกันแล้วตัดสินใจว่า ให้ตุ้มมันหดหัวไปดีกว่าอย่าออกมาพูด แต่ปาก็อวดเก่งว่า ถ้าพูดเนี่ยนะถ้าออกมาพูดความจริงฉันรับได้นะ ถ้าจะมาบอกว่าฉันตอแหลฉันรับได้สาวิตรีกับเดชแนนก็เหมือนกันค่ะเขารับได้เพราะฉะนั้นอีตุ้มอีเต่าหดหัวไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าสาวิตรีกับเดชแนนจะรับไม่ได้รับได้ค่ะดิฉันก็รับได้เหมือนกันถ้าคุณจะบอกว่าลูกสาวฉันเนี่ยตอแหล ลูกสาวฉันพูดอย่างนี้จริงๆขอให้มันเป็นความจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดิฉันคิดว่าฝั่งเรา ทุกคน เอฟ ซี ถ้ามันเป็นความจริงทุกคนรับมันได้ ขอแค่พูดความจริงเท่านั้นแต่การที่คุณหดหัวไปก่อเรื่องแล้วหดหัวไปเนี่ย เหี้ยมากนะคะ เหี้ยมาก ทำกับสาวิตรียังไม่เท่าไหร่เพราะคุณเริ่มเกลียดสาวิตรีแล้ว แต่กับเดชาแนลเนี่ย คุณมาเขาไปต้อนรับเขาไปทำบุญด้วย เขาไปอยู่กับคุณคุณทำกับน้องชายคุณได้ยังไง ทำได้ยังไงคะ เป็นเพราะเขาไม่ยอมทิ้งสาวิตรีเหมือนคุณ คุณก็เลยหาทางเชือดเขาอย่างนั้นเหรอ คุณคิดว่าคุณเชือดเขาได้เหรอดราม่าครั้งเนี้ย คนที่เสียที่สุด ก็คือนางตุ้มที่ควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นอีเต่าหดหัว คุณก่อดราม่าขึ้นมา ไปบอกคนอื่น ว่าเดชแนลมาพูดอย่างนี้ ถ้าเดชแนลพูดจริงแล้วสาวิตรียืนยันคำพูดว่าฉันไม่ได้พูดมันก็จะกลายเป็นเดชแนลผิด คุณทำอย่างเงี้ย ทีนึงแล้ว อย่าลืมนะหวานใจมันมีพยานอยู่นะคุณโทรไปคุยกับใคร ก่อนหน้าที่จะบอกให้เดชแนลมาชวนคุณโทรไปคุยกับใครคุณก็รู้ตั้งแต่แรกว่าเขาไม่อยากเจอคุณทำไมต้องไปตูตีทำไมหน้าด้าน เขาก็บอกไปแล้ว ทำไมต้องอยากจะ ให้เอาเขาไปประดับแสงขนาดนั้นว่าฉันได้ไปทำบุญกับแม่น้องชมพู่ มันแบบเดียวกันกับที่คุณอยากได้เสื้อน้องชมพู่คุณจึงได้อวดกับคนอื่นว่าคุณมีของแท้คุณมีของจริง ทำทำไมคะ ทุกคนที่อยากให้ออกมาพูดคนที่อยากให้คุณ หวานใจออกมาพูด เพราะว่าเรื่องมันจะได้จบ นี่พวกคุณรออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืม ง่ายดีเนาะออกมาทำเหี้ยๆแล้วก็ หดหัวออกไป รอให้คนลืม เดี๋ยวพอคนลืมแล้วก็ออกมาใหม่ก่ออีกดราม่าหนึ่งแล้วก็หดหัวเข้ากระดอกไปรอให้คนลืมในระหว่างนั้นเวลาคุณออกมาก่อดราม่าใครเสียหายคุณไม่สนใจเลย สิ่งที่คุณเอาไปพูดมาทำให้สาวิตรีกับ เดชาแนลเสียหาย คุณไม่สนใจใครจะเสียหายไม่สนใจกูออกมาทำดราม่าแล้วกูก็หดหัวเข้ากระดองไป แล้วก็ปล่อยให้หน้าม้าอย่างสิบจีหรือหนูนาเยอรมันออกมาบอกว่าโอ๊ยอย่าออกมาพูดเลยเดี๋ยวคนก็ลืมข้างสิบจีก็บอกว่า ระวังนะบีบให้เขาออกมาพูดน่ะเดี๋ยวใครจะแย่ อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าใครจะแย่ อยากรู้ พวกเราดิฉันคิดว่า เอฟ ซี ทุกคนพร้อมจะแย่แต่พวกคุณกล้าแย่ไหม ดิฉันมั่นใจว่าสิบจีกับหนูนาไม่แย่หรอกแต่คนที่จะแย่คืออีตุ้มเอง กล้าจะแย่หรือเปล่าคะ เป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น วางตัวให้ทุกคนน่าเชื่อถือ ออกมาทำให้เกิดดราม่าออกมาทำให้คนมองสาวิตรีไม่ดีจากนั้นก็หดหัวรอให้คนลืม คนดีๆเขาทำกันเหรอคะดิฉันเห็นมีแต่เหี้ยทำ มีแต่คนขี้ขลาดเท่านั้นที่จะทำ สร้างเรื่องแล้วก็รอให้คนลืม สร้างเรื่องแล้วก็รอให้คนลืม ตกลงสันดานคุณหวานใจเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะจะได้รู้ว่ามีกมลสันดานแบบนี้